สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารที่ฟู้ดคอร์ทเดอะมอลล์ท่าพระนะคะ วันนี้ร้านที่เราเลือกทานจะเป็นข้าวหมูกรอบหมูแดงค่ะ น่ากินมากๆเลยทุกคนแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ อย่างเมนูที่เราทานในวันนี้ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทเองนะคะ ดูสิทุกคนพอราดซอสแล้วน่ากินมากๆเลยค่ะ ที่เดอะมอลล์ท่าพระเขามีการ renovate ใหม่นะคะทุกคน ร้านค้าแต่ละร้านก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ หยิบช้อนส้อมเสร็จแล้วก่อนทานอาหารอย่าลืมมาฆ่าเชื้อช้อนส้อมด้วยเครื่องอบช้อน ยู วี กันนะคะ ที่นี่เขามีจุดวางเครื่องอบช้อน ยู วี อยู่ตรงกลางศูนย์อาหารเลยนะ รอแค่ สาม วินาทีก็สามารถนำช้อนมาใช้งานได้แล้วค่ะ วันนี้เราเลือกเครื่องดื่มเป็นบลูเลมอนเนดนะคะทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้กินแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ อาหารของเราน่าทานมากขอตัวไปทานก่อนนะคะ และแน่นอนค่ะอากาศร้อนๆแบบนี้เราจะพลาดของหวานไม่ได้นะคะ วันนี้เราเลือกทานเป็นเมนูหลิ่มทิมพร้าวของร้านเชงซิมอีค่ะ สีสันน่าทานมาก นอกจากเมนูนี้ก็ยังมีเมนูอื่นๆของร้านด้วยนะคะ ลองมาเลือกทานกันดูนะ เมนูของเราได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่นี่เขาจะวางช้อนไว้ที่หน้าร้านแต่ละร้านเลยนะคะ ก่อนนำมาใช้อย่าลืมไปฆ่าเชื้อด้วยเครื่องอบช้อน ยู วี กันก่อนนะ หลังจากฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็นำมาใช้รับประทานได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปพร้อมกับขนมหวานนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ